เจ้าราชันแห่งยุทธตอนที่สองร้อยสี่สิบแปด ขอโทษที่ไม่ได้สปอยนานนะครับ <coughs> เริ่มกันเลย สรุปก็คือเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่เกิด เกินตัวของข้าตอนนี้อยู่ดีอย่างนั้นสินะ แล้วตัวข้าที่มีเงินตั้งเยอะตั้งแยะแบบนี้จะเอาไปทำอะไรได้บ้างกันเล่า แต่ว่าเงินของนายท่านสามารถแลกเป็นแต้มจาก ศาสนาคุณธรรมแล้วก็สามารถใช้มันขอพรจากพระเจ้าห่าวเทียนได้นะ เดี๋ยวนะ แลกคะแนนบุญงั้นเหรอ นี่ ที่เจ้าบอกว่าให้ข้าขายของ พี่ส่วนส่วนปิงทั้งหมดก็เป็นเพราะว่าเจ้าคิดแบบนี้ไว้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม แล้วเงินตั้งมากมายขนาดนี้จะเอา เจ้าอยากบอกว่าจะให้ข้า จะให้เขานำมันไปแลกทั้งหมด ก็ไม่เชิง ท่านสามารถแลกคะแนนบุญได้ด้วยการบริจาคเงินให้ วิหารเห่าเทียนเช่นกัน และที่และนี่เป็นโอกาสที่ท่าน เฮ้ยไม่ใช่ ที่ดีที่สุดที่นายท่านจะได้ประโยชน์จากนิกายเห่าเทียน เพราะอย่างนั้นข้าจะปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปได้ ยังไงเล่า ว่าแต่ว่าข้าขอเก็บเงินบางส่วนไว้ติดไว้กับตัวของข้าสักหน่อยได้ หรือเปล่า ก็คิดซะว่าทั้งหมดก็คือการลงทุนเพื่อความแข็งแกร่งและเมื่อท่านแข็งแกร่งท่านจะสามารถหาหิน ไม่ใช่หาเงินได้มากกว่าที่เสียไปจากในตอนนี้เสียอีก เฮ้อ ก็ได้ก็ได้ ข้ายอมละใจเจ้าจริงๆ งั้นก็ตามที่เจ้าว่ามาเลยแล้วกัน อะไรวะเนี่ย อะอู อนุสาว อนุสาวแต้มบุญใช่ไหม ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะตรงนี้ อ่านไม่ออก อนุสาวรีย์แต้มบุญ <coughs> ข้าขอใช้เงินทั้งหมดของข้าแลกกับ แต้มทั้งหมดจะได้หรือเปล่า สามารถแลกได้ ห้าร้อยสิบห้า ล้านแต้มบุญ สามารถแลกได้ ห้าร้อยสิบห้าล้านแต้มบุญ งั้นขอเก็บเงินส่วนตัว เฮ้ยไม่ใช่ งั้นขอเก็บเงินติดตัวไว้สักหนึ่งล้านเหรียญจุติ ส่วนที่เหลือก็แลกทั้งหมด เย่หมิงเกิดณ มณฑล มณฑลหยานผู้คุมชะตาฟ้าระดับเก้า อันดับสองร้อยสี่สิบเอ็ด แต้มของข้าใช้แลกเงินไปตั้งเยอะ ข้ายังอยู่อันดับที่สองร้อยกว่าเลยงั้นเหรอ ท่านอาจารย์ วูหยวนเจียว อันดับของเขาอยู่อันดับสามสิบต้นๆ น่าจะอยู่ที่ราวๆสามสิบได้ การที่เขาอยู่ในระดับต้นๆนั้นแสดงว่าเขาเองก็น่าจะเป็นคนที่มีอิทธิพลในนิกายพอสมควรเหมือนกัน ข้าอยากดูว่าแต้มของข้าสามารถใช้แลกทักษะที่สามารถเพิ่มพลังกายอะไรได้บ้าง โว้ โว้ มีแต่ของที่ใช้แต้มเยอะทั้งนั้นเลย ไหนขอเลื่อนดูอีกสักหน่อย งั้นหยุดที่อันนี้แล้ว แล้วก็อันนี้ นายท่านเลือกได้ดีมาก ทักษะนี้ไม่ใช่แค่เพียงเพิ่มความสามารถทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังสามารถเพิ่มความเหมาะสมให้กับ ร่างกายของนายท่านได้ ที่รองรับพลังของพระเจ้าห่าวเทียนเห็น พระเจ้าห่าวเทียนด้วย แล้วร่างกายของข้าจะสามารถพัฒนาไปได้มากถึงแค่ไหนกัน ร่างกายของ ท่านจะเปลี่ยนไปและกลายเป็นและกลายเป็นร่างภาชนะที่สามารถรองรับพลังได้ถึงขั้นนักบุญ และหลังจากนี้ต่อไปมันจะทำให้ท่านสามารถทะลวงระดับขั้นได้อย่างง่ายดาย งั้นข้าจะจ่าย สี่ร้อยแปดสิบ ล้านแต้มเพื่อใช้ทักษะการบ่มเพาะร่างกายขั้นสูงของนิกายห่าวเทียน อ้าวมันถึงไม่มี ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ภาพมันหายไปนิดนึง หัวสายเลือดแห่ง แห่งความโกลาหลหนึ่งหมื่นล้านแต้มบุญบ้าไปแล้ว อีกกี่ชาติเนี่ย กว่าข้าจะได้ กว่าข้าจะหามันมาได้ งั้นลองหาอย่างอื่นไปก็ได้ คำ คำลาบคู หลบหนีสามสิบห้าล้าน คำสาปหินสังหารเจ็ดสิบสองล้าน งั้นเลื่อนระดับเป็นผู้คุมชะตาระดับ เจ็ด ส่วนแต้มบุญที่เหลือลองหาทักษะพลังกายเป็นหลักสักหน่อยดีกว่า พี่ซวนปิงใช้สมบัติทั้งชีวิตยังแลกเงินมาได้แค่นี้เอง <coughs> แถมแป๊บเดียวพวกเราทั้งสองคนก็จนกันซะแล้ว นายท่านก็ยังเหลือเงินติดตัวอยู่อีกตั้งหนึ่งล้านเหรียญจุติ ยังไม่จนหรอก แต่เทียบกับจำนวนที่แลก ที่ใช้แลกแต้มบุญของนิกายห่าวเทียน มันแทบไม่ได้อะไรเลยนะ แต่การบ่มเพาะชั้นสูงของนิกายห่าวเทียนก็สามารถช่วย ช่วย <coughs> ช่วยระดับ เอามัน เออไม่เป็นไรเนาะ ช่วยการยกระดับของนายท่านขึ้นได้อย่างสูงมากพอเลยนะ ถือก็ถือว่าคุ้มกับแต้มที่ใช้แลกไป ท่านก็ไม่ต้องเสียใจไปหรอก และด้วยพลังของข้าในตอนนี้ข้าสามารถเพิ่มระดับ แรงกดดันได้มากกว่าเดิม ขึ้นเยอะ เรียนการฝึกและ และการบ่มเพาะหลังจากนี้ต่อไป ของนายท่าน ก็ไม่มีอะไรที่จะต้อง น่ากังวลเท่าไหร่แล้ว ถ้าอย่างนั้น เรื่องของการฝึกพลังก็คงฝากไว้ให้เจ้าช่วยจัดการได้ เพราะการที่จะต่อสู้กับคนที่มีระดับพลังสูงกว่ายังไงสำหรับข้าในตอนนี้พลังกายก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดที่จะใช้ในการตัดสิน เย่หมิงข้าได้ยินว่าเจ้ากลับมาแล้วงั้นเหรอ มีอะไรหรือเปล่า ก็คืน ก็คืนนี้พวกเราจะต้องไปประลองกับพวกมังกรทมิฬแล้วไงเล่า สองวันที่ผ่านมาข้าตามหาเจ้าแทบตาย อย่าบอกนะว่าเจ้าลืมมันไปแล้ว โอ้ข้าลืมได้ยังไงเนี่ย ข้าไปฝึกหนักมาสำหรับศึกครั้งนี้เลยนะ โอ้ ตายโหงลืมไปซะสนิทเลย งั้นก็ดีรีบไปกันเถอะครับ ข้าจะได้ลองพลังของเส้นชีพจรแห่งการกำเนิดทั้งสาม <coughs> ไตรเทวะสักทีสินะ ก็จบไปแค่นี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือสปอยผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ บ๊ายบาย